สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับบันทึกแล้วเนาะอ่ะก็วันนี้นะครับ จะมารีวิวขายรถอ่าก็หลังจากที่ไม่ได้ขายรถมานานนะครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่อยู่ด้วยกันสองคันรวมไปถึง นี่เลยสามคันนี้ก็เป็นรถที่ ผมได้จัดสภาพใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ก็ อาร์ จี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับอันนี้ก็ทำตามโจทย์ลูกค้าเลยก็คือบิ้วใหม่ทั้งคันนะฮะส่วนคันนี้ Victor หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้ทำแค่ชุดสีนะครับสีแดงสดใสสวยงามจริงๆชุดนี้นี่ทำชุดสีสวยมากส่วนคันนี้จะบอกว่าบิ้วทั้งบิ้วใหม่ทั้งคันก็ไม่ได้เพราะว่าเกือบจะทั้งคันนะฮะจริงๆแล้ว เหลือแค่โครงกับแคลงกับเครื่องเท่านั้นเองที่ไม่ได้บิ้วใหม่นอกนั้นใหม่เอี่ยมนะฮะเหมือนรถป้ายแดงเลยทีเดียวนะก็เดี๋ยวไปดูคันแรกกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม สำหรับรถที่จะเอามาขายวันนี้นะฮะนี่เทน่าเต๋าสมชายเข็มขัดเอ่อเข็มกลัดนะครับก็เป็นเทน่า ตัวเก่า ภาษีเต็ม ภาษีเต็มนะฮะคันนี้ภาษีเต็มฟังเสียงกันนิดนึง รถจอดไม่ได้ขี่นะครับ เครื่องแบบนิ่มๆนะครับเงียบๆเลย คันนี้บอกท่านผู้ชมเลยว่าเครื่องเงียบกริบ ภาษีเต็มใครที่สนใจ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับเอกสารมีครบ ยังไม่รวมส่งนะฮะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับสวยๆเลยท่านใดที่สนใจเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นิดนึงนะครับคือคันนี้เนี่ย เป็นรถที่เก็บสภาพมาบ้างแล้วนะฮะยกตัวอย่างเช่นล้อแม็กจานดิส ดิสดิส นะล้อแม็กก็เป็นแม็กโอ้โหสวยอะแม็กสวยแล้วก็ยางใหม่ด้วยนะครับ ไอ อาร์ ซี ทั้งหน้าทั้งหลังตำหนิก็มีตามสภาพมีตรงนี้นะฮะโดนรอยน้ำมันเบรกซึ่งเบรกเนี่ยเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็มีรอยจริงๆตัวนี้ปกติเขาจะไม่พ่นสีนะแต่ว่ามันพอพ่นเสร็จแล้วน้ำมันเบรกมันมาโดนมันก็เลยพองๆตรงนี้นะฮะอันนี้แจ้งตำหนินะครับแล้วก็ฝาเครื่องเนี่ยทำใหม่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ล้อแม็กข้างหลังดูนะครับโอ้โหลื่นมาก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะฮะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ดูตรงนี้หน่อยดูตรงนี้หน่อยนี่ข้างในนะครับข้างในก็โอ้โห ฝุ่นเยอะเลยทีเดียว นี่ถังน้ำมันก็สวยนะครับ ถังน้ำมันก็สวยแล้วก็ ออโต้ลูปอะไรอยู่ครบหมด พระนครศรีอยุธยานะครับภาษีเต็มอย่างที่แจ้งไปอ่ะส่วนคันนี้คันนี้เท่าไหร่นะ หนึ่งหมื่นสามพัน ส่วนคันนี้แสนห้า สตรีทหกร้อย คลิปแรกที่ผมบอกไปนะครับคันนี้เนี่ยผมบอกไปสตรีทสี่ร้อยแต่จริงๆไม่ใช่นะครับต้องขออภัยด้วย เอาใหม่ คันนี้เป็นสตรีท หกร้อย ซีซี ระบบไฟใช้ได้ครบหมด คันนี้เนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นงาน custom เป็นงานที่แบบว่าจัดทรงมาแล้วนะครับเดิม Street นะถ้าใครเป็นแฟน Street ก็จะรู้ว่า Street มันก็จะแบบลักษณะคล้ายๆแบบ Phantom นะประมาณนั้นเป็นแบบสไตล์ chopper นะฮะแต่ทีนี้สำหรับคันนี้เนี่ยถูก custom ใหม่ถูกจัดสภาพใหม่ให้เป็นแบบลักษณะ chopper แบบนี้เลยเบาะนั่งเหลือตอนเดียวแล้วท้ายนี่แม่ผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยท้ายหล่อมากๆคือท่อก็จัดทรงใหม่นะครับแล้วก็ จะบอกว่ายังไงดีอ่ะคือคันนี้เนี่ยมันลงตัวมากๆทำมาได้สวยนะครับด้านหลังก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เป็นตัว สปริงที่รับน้ำหนักจากตัวเราทำให้ทำให้มันมีความนุ่มนวลคือตัวโครงข้างหลังมันก็มีโช้คของมันอยู่นะเห็นไหมแล้วก็ ที่มันหล่อเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่เลยล้อซี่นะฮะขนาดใหญ่ฮะใหญ่กว่าล้อรถยนต์อีกเบอร์อะไรวะเนี่ยเบอร์สองร้อยทับห้าสิบห้านะครับขอบสิบเจ็ด โว้วยางโคตรใหญ่เลยนะครับก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจคันนี้เอกสารครบภาษีปีหกห้านะครับภาษีปีหกห้าสนใจทักได้ Street หกร้อยนะครับ Street หกร้อยมาก็ฝากไว้เลยแล้วกันเทน่า หนึ่งหมื่นสามพัน Street หกร้อยแสนห้านะครับแล้วก็มาถึงอันนี้ฟังเสียงให้ฟังเสียงเป็นรถที่ อาจจะประมาณ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สตาร์ทง่ายมาก เสียงใสมาก อาร์ จี วี ยังเหลืออีกนิดหน่อยยังมีเหลือเก็บงานอีกนิดเดียวนะครับก็เจ้าของรถอดใจรอ ยังไม่ได้คิดตังค์เลยยังไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเลยว่าจะคิด จะคิดเท่าไหร่ดีสำหรับ อาร์ จี วี คันนี้นะเพราะว่าเป็นรถบิ้วใหม่ทั้งคันนะครับแต่ว่ารถก็ซื้อจากที่ร้านนี่แหละนะครับเดี๋ยวยังไงก็ ดูให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งยอดบิ้วสำหรับคันนี้ทีนึงเพราะว่ามันเป็นรถบิ้วใหม่ทั้งคัน ส่วนวิกเตอร์คันนี้ก็ไม่มีทำอะไรนะก็แค่ทำแค่ชุดสีเดี๋ยวข้ามมาตรงนี้เลย สำหรับคันนี้โอ้เดี๋ยวเจ้าของจะน้อยใจนะสตาร์ทให้ฟังเสียงนิดนึงเดียว จริงๆแล้วเครื่องก็เป็นเครื่องที่แบบเดิมๆแล้วก็เอามาก็มาทำชุดสีใหม่แล้วก็เปลี่ยนท่อนะครับเปลี่ยนท่อทีนี้เจ้าของบอกว่าอยากจะได้ท่อบางทรายนะครับอยากได้ท่อ บี เอส เดี๋ยวจัดให้เลย โช้คนิดนึงนะครับรถรถไม่ได้สตาร์ทหลายวัน โคตรเงียบเลย <laughs> เสียงโคตรเงียบเลย ตัวนี้ทำท่อนบนเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้ทำท่อนบนแล้วนะครับ ก็คว้านเปลี่ยนลูกใหม่เงียบกิ๊บเลย ประมาณนี้ อ่ะมาถึงคันนี้บ้างนะครับวิกเตอร์ก็เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรละนะครับก็เหลือแค่เปลี่ยนท่อ เอ่อสำหรับ เค อาร์ คันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็จะลักษณะ อันนี้ทำตาม ทำตามใจลูกค้านะครับคือโครงไม่ได้ทำเครื่องไม่ได้ทำ ก็จริงๆแล้ว ต้องบอกว่าเกือบจะบิ้วใหม่ทั้งคันเพราะ ทำหมดทุกอย่างเลยล้อก็เปลี่ยนใหม่นะครับจากเดิมล้อแม็กก็มาใส่เป็นล้อซี่ยางใหม่คือทุกอย่างใหม่หมดเลยคือแบบ ผมว่าน้องๆรถบิ้วใหม่เลยเหลือไม่ได้ทำก็แค่โครงนี่แหละโครงกับเครื่องนี่แหละที่ไม่ได้ทำนอกนั้นรถคันนี้จัดสภาพบิ้วใหม่ทั้งหมดเลยฟังเสียงกันนิดนึงฮะ เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องไม่ได้ทำคือที่ร้านไม่ได้ทำก็คือมาไล่แค่ในเรื่องของตัวระบบน้ำแล้วก็ระบบไฟ นะครับตอนที่รื้อประกอบเท่านั้นเองแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับก็ โอ้โห ใสๆเลย เสียงใสๆเลยฮะ นี่แหละนะครับก็เสน่ห์ของรถเก่ายุค เก้าสิบ นะครับ เค อาร์ คันนี้ก็เป็น นี่แหละฮะก็เนี่ยสวิงอาร์มก็ทำใหม่นะครับสวิงอาร์มพักเท้าหน้าพักเท้าหลังเป็นงานปัดเงาสวยๆเลยแล้วก็พวกงานโครเมียมนะครับฝาเครื่องฝาครอบสเตอร์ทำใหม่กันตกเบาะหุ้มใหม่ก็ถือว่าทำออกมาได้